สุดยอดอ่ะเดี๋ยวเราเชิญนั่งพักผ่อนสัมภาษณ์กันสักนิดสักหน่อยดีกว่าฮะ
ครับผม
ครับผมเมื่อทุกท่านพร้อมกันเรียบร้อยแล้วนะฮะเริ่มคำถามแรกกันเลยครับพี่แป้งฝุ่นเริ่มจากฝั่งพี่แป้งเลยแนะนำตัวทีละคนเลยครับใครเป็นอะไรในเรื่องจาก
จะ แนะนำตัวเลย อ่ะแนะนำตัวก่อนเลยครับ
สวัสดีครับกิมจุ้ยเอื้องกูลเพ็ญชาวัฒนกิจครับรับบทเป็นจืดครับผม
จืด
น้องจืด
รับบทเป็นจืด
ใช่ครับ
จืดเนี่ยเป็นยังไงของในเรื่องคนเป็นเป็นอะไรของในเรื่องเนี่ย
จืดเป็นเพื่อนพระเอก
อ๋อ เป็นเพื่อนพระเอก
ใช่ครับสั้นๆเลย
อื ม แล้วรับบทรับบทอ่าเขาเรียกว่าบทเนี้ย มันเป็นยังไง คนที่ชื่อจืดเนี่ย
คือ จืดเนี่ย จะเป็นคนที่มึนอึนซึมแค่นี้เลยครับ
อ๋อเหมือนกับชื่อ
ถูกต้องเลยครับ
ว่าจืดเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
อืมแล้วทำไมต้องเล่นคู่กับ ลูกของพี่ส้มเช้ง
มันมี something
อ่า
เอ้ย
แต่ว่าถ้าอยากรู้ต้องไปดู
อ่า
อ่านี่ครับแต่ว่าเรามี something กันแน่นอน
มี something กันแน่นอน
ถูกต้อง
ต้องไปดูว่าเขาจะจิ้นกันยังไงคู่พระรองเนาะ
เฮ้ย
น้องจืดน้องจืด
น้องจืดอ่ะต่อเลยจ้ะ
ต่อเนื่องครับ
ค่ะสวัสดีค่ะหยกพัชรพรพงษ์สุวรรณค่ะ รับบทเป็นชมพู่ค่ะ
นี่ เขาเรียกว่าสวยไม่ทิ้งแม่เลย
นี่
นี่ครับลูกสาวของพี่ส้มเช้ง
ครับผม
ของเรานั่นเองนะครับล่าสุดก็ประกาศว่าจะปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วนะ
ค่ะ
เออเพิ่งเปิดเอง
อ๋อเหรอเปิดเพิ่งเปิดใช่ไหม
เพิ่งเปิดค่ะเพิ่งเปิด ใช่
น้องหยกเล่นเป็นเล่นเป็นใครคะ
ชมพู่ค่ะ
เล่นเป็นชมพู่
ใช่
อืม
ชมพู่เป็นเป็นเพื่อนของน้ำแข็งนะคะ เป็นเพื่อนนางเอก โอ้
โอ้โห กูก็มองอยู่ตั้งนาน
เดี๋ยวฝั่งนี้ก็เชียร์กันจังเลย
ปิด ปิดซะ ปิดซะอย่างนั้น อ่ะต่อเนื่องต่อเนื่องน้องหยก
แบบ เป็นเป็นเพื่อนของน้ำแข็งค่ะ แล้วก็แบบจะเป็นคนที่รักแล้วก็ support เพื่อนมาก
อ๋อเป็นเพื่อนของนางเอกของเรา
ๆใช่
ใช่ครับผม
อืม
ต่อกันเลยฮะ นางเอกของเราจ้ะ
สวัสดีค่ะหลิน-มาลินสรานันท์ค่ะ
อ๋อ
น่ารักมาก
วันนี้ เอฟซี มากันเยอะเลย
ก็ ในเรื่องรับบทเป็นน้ำแข็งนะคะก็คือเป็นนักวิทยาศาสตร์ค่ะทำงานในห้องแลบวันๆไม่ค่อยเจอใครเท่าไหร่
และความรักเนี่ยเขาเรียกว่าความรักเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงกับหนังเรื่องนี้
เอ่อให้แขกผู้มีเกียรติได้รู้จักครบทุกคนก่อนไหม
คือด้วย
อย่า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 ถามเลย
ใครที่ถ่ายอยู่นะฮะ
ถามเลย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ใครที่กำลังถ่ายทอดสดหรือว่ากำลังถ่ายวิดีโออยู่ตอนนี้นะครับ
ผมเป็นพิธีกร
ยังไงคุณเข้ม
ใส่ฟิลเตอร์ด้วยนะฮะ
ทำไมฮะ
เดี๋ยวจะหาว่าพี่ผมไม่ตรงปกไม่ได้นะ พี่แป้งฝุ่นใส่ฟิลเตอร์ฮะฟิลเตอร์ทุกคนต้องใส่นะครับ สวัสดีครับผมเข้ม-หัสวีร์ครับรับบทเป็นมีนครับ
เสียงดังๆให้เข้ม-หัสวีร์
อันนี้มีใครเป็นอะไรบ้างคะ
มึงไม่ต้องใช้ฟิลเตอร์นะเข้มนะ
โอ้โหอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
เนี่ยวีดวีดวีดเดี๋ยวไม่ได้เข้าไปดูสักคนเลยนะหนังก็
<laughs> คุณเข้มเป็นพระเอกเรื่องนี้ เรื่องความรักยังไงไปติดตามในหนังแต่พี่เข้มเนี่ย
ครับ
ได้ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย
เออ
ครับ
เป็นยังไงบ้างพี่เข้มจ๋ารู้สึกยังไงบ้าง
ครับ
ไม่ใช่รู้สึก
พี่ใหญ่ไม่ไม่แนะนำก่อนเหรอหรือว่าให้ผมพูดไปก่อนเลย
คุณพูดไปก่อนเลยใช่เลย
พูดไปก่อนนะก็มีโอกาสได้ได้ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ด้วย
ครับ
ในวันนั้นก็ป่วยด้วย
อ่า
แต่เราอยากอะความอยากอะเรามันราชาเพลงท่อนอยู่แล้ว
อ่า นี่
พี่สำรวยรักชาติเสนอมาผมก็ สนอง
อ่า
ลองดูครับ
เราก็สนองนิด
สนองให้
เตรียมตัวยังไงบ้างพี่ในการมาร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เนี่ย
ผมเก่งอยู่แล้ว
อ่า
ใช่
คุณ คุณเข้มครับ
เด็กปกติเขาคลอดลูกเขาจะร้องร้องยังไงพี่ตอนคลอดร้องไง
อูแวอูแวนะ
ตอน ตอนตอนคลอดเนี่ยเขาจะร้องแวแว
อืม
แล้วคุณออกมาคุณร้องยังไง
ดูเลยมีฟาโซลาทีโด
โอ้
ผมเลยอ่ะ
คุณคุณคุณเชื่อไหมครับว่า คุณเป็นพระเอกที่กวนส้นตีนมาก
ออกสื่อนะ บูลลี่นะครับเข้าข่ายเข้าข่าย ด่าโดยตรงนะฮะ
แม่งตั้งแต่กูใส่ฟิลเตอร์แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เข้มนะมึงนะ
โหนกระแสไหมพี่กับผมอะ
โอ้ยไม่ต้อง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 คุณเข้มครับ
ครับ
หนังเรื่องนี้ตรงกับคุณยังไงตรงนิสัยตรงกับคุณไหม
ค่อนข้างตรงครับผมด้วยเป็นวัยรุ่นยุคใหม่ที่ไม่อยากไม่อยากมีลูกเพราะว่าด้วยด้วยสภาพสภาวะอะไรก็แล้วแต่ที่มันมี พี เอ็ม มีโรคอะไรที่เรายังตั้งตัวไม่ทันแล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องเจอกับอะไรเรากลัวว่า ลูกของเราจะต้องมาเจอแบบที่เราเจอ
ครับผม
นี่คือสิ่งที่ตรงกับคือความอบอุ่น ก็คล้ายๆกันกับตัวของตัวละครมีน มีนก็จะขาดความอบอุ่นในเรื่องของคุณพ่ออะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคุณแม่เป็นคนเลี้ยง
อืม อืม
แล้วก็ ในแนวคิดของเขาเขาคิดว่าเขาคงคิดไม่ออกว่าจะเป็นพ่อในรูปแบบไหนก็เลยไม่อยากมี
อืม
จนกระทั่งมาเจอกับนางเอกเรื่องราวก็ได้เกิดขึ้น
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องเล่าไม่ต้องเดี๋ยวเข้าไปดูเลย
เอาให้จบตรงนี้เลยไหมเดี๋ยวเล่าฟัง
ไม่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 อย่าอย่าเพิ่ง spoil อย่าเพิ่ง spoil
อยากให้จบตรงนี้เลยอ่ะ
แล้วได้ข่าวว่าผมนั่งคุยกับคุณเนี่ยคุณเข้ม-หัสวีร์ครับ
ครับ
คุณบอกว่าตอนแรกคุณไม่รับปากที่จะเล่นเรื่องนี้อ่า
ใช่ใช่ใช่
อ่า ทำไม ถึงรับปากแล้วก็เฮ้ยมาเล่นจนได้
ตอนแรกไม่ได้ไม่ได้เล่นเพราะว่าด้วย เลือกที่จะไม่เล่นกลัวว่างานมันจะซ้อนเพราะผมยังมีงานที่ต้องรับผิดชอบอีกสองเรื่องก็เลยปฏิเสธไป
อ๋อ
แล้วทีนี้เจ๊ใหญ่ก็ไปมูไปแบบขอพรอะไรเงี้ยไปขออะไรไม่รู้อะแล้วก็ดู
จริงเหรอ
เออ มันต้องเป็นผมเท่านั้น
ไม่มี
มันมีที่มาที่ไปยังไง
มัน ไม่ใช่ ตอนแรกเนี่ยเขาจะเอากล้องห้วยไร่นะครับที่ที่จริงเนี่ยเขาไม่เอาคุณนะเขาจะเอากล้องห้วยไร่
ไม่มีตัวอย่างดีๆแบบอื่นยกขึ้นมาแล้วเหรอ ทำไมต้องเป็นกล้องห้วยไร่
ไม่เบื่อไม่เมา
ไม่ก็ช่องก็เลยช่องก็เลยติดต่อมาว่าอยากให้เล่นด้วยบทด้วย
เออ เออ
ด้วยความแปลกใหม่ที่เข้มอาจจะยังไม่เคยเจออะไรเงี้ยก็เลยได้ครับก็เลยรีบเคลียร์ละครที่ถ่ายอยู่ให้จบเพื่อที่จะมาใส่ใจในเรื่องของการทำงานและรายละเอียดในในในตัวละคร
โอ้โหสุดยอดจริงใจจริงมันเป็นสุดยอดมากๆเสียงตบมือให้เข้มอีกสักครั้งครับนี่ตอนแรกเขาจะไม่รับนะ
ครับผม
แล้วเขาก็จนต้องยอมเห็นว่าเจ๊ใหญ่ของเราไปมู
อ่า
ไปมูมูเตลู
ถูกต้อง
เออ
ผมอยากถามเจ๊ใหญ่มาก
อืม
ทำไมเรื่องนี้เนี่ยต้องเป็นเข้ม-หัสวีร์เจ๊ใหญ่จ๋า
เปลี่ยนเป็นกล้องห้วยไร่ดีกว่าคุณเชื่อ
โอ้ปกติเจ๊ใหญ่ก็ไม่ค่อยจะพูดอยู่แล้ว แล้วมาเจอภาวะเงี้ยน้ำลายบูดได้เลยนะ ให้พูดบ้างให้พูดก่อน
อ่าอ่า อ่าเชิญครับเชิญเจ๊ใหญ่ครับ
ค่ะ เข้มนะคะมีบุคลิกที่โดนใจเรานะคะจริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นผู้ชายที่อบอุ่นนะคะเป็นผู้ชายที่อบอุ่นแล้วก็สามารถตอบโจทย์นะคะกับภาพยนตร์ที่เราจะทำได้คือเรามั่นใจได้ว่าน้องเล่นได้แน่นอนแล้วน้องสามารถสื่อสารออกไปตามที่เราต้องการได้แน่นอนค่ะเราก็เลยฟันธงว่าต้องเป็นเข้ม-หัสวีร์เท่านั้นนะคะพระเอกที่มาจาก
ครับ ครับ